ทุกคนวันนี้เขาจะมาเปลี่ยนรูปปากแบบปากของเขา
จะใช้กี่ซีซีอะ
ทุกคนวันนี้เขามาเดอะคลินิกมาเดอะคลินิกทั้งทีก็จัดเต็มไปเลย นี่ เริ่มแรกก็มายุบแก้มก่อนด้วยเครื่อง Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ บอกเลยว่าเครื่องเนี้ยหน้าอ้วนๆอ่ะ ยุบเลย ใครแก้มเยอะกินเท่าไหร่ก็ยังหน้าอ้วน ก็ต้องเครื่องนี้เลย
ร้อนมากเลยเหรอ
ตอนทำมันก็ ก็เจ็บนะ แต่ว่าก็เป็นความเจ็บที่ทนได้อะแล้วคุณหมอก็เติมร่องแก้มเขาให้เต็มขึ้น และขาดไม่ได้เลยก็คือปาก และนี่ก็คือรูปแบบปากของเขาค่ะ ทุกคนว่ามันจะกี่ซีซีหรอ คุณหมอมาแล้วแกล้งหมอดีกว่า
ประมาณไหนเอ่ย
คุณหมอหนูอยากได้แบบนี้ต้องใช้กี่ซีซี
อุ้ย อุ้ย จะดีเหรอ อันนี้น่าจะหลายอยู่นะเออ
ล้อเล่นค่ะคุณหมอแบบของหนูคืออันนี้ ปากรูปหัวใจ มาดูผลลัพธ์กัน
ปากฉ่ำมากพี่
หนูต้องทำให้เสร็จนะไม่งั้นมันจะได้ข้างเดียว
และนี่ก็คือผลลัพธ์หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ฟิลเลอร์ของเดอะคลินิกอ่ะเป็นฟิลเลอร์ปากโดยเฉพาะเวลาฉีดไปอ่ะปากก็จะไม่แข็ง
เวลา
นุ่มๆ นิ่มๆ แล้วก็ยังทำให้ปากสีสว่างขึ้นไม่คล้ำด้วย ปากเหมือนเยลลี่ ไปลองกันนะคะทุกคนที่เดอะคลินิก